ต่อไป ท่านฟ้ารู้นโภคโต
ครับคำนมัสการนะภันเตวโสทุกรูปครับ นะเจริญธรรมญาติโยมนะทุกๆคน นะวันนี้เป็นวันตักบาตรเทโวเนาะ ตักบาตรเทโวโลหนะนะที่จริงแล้วประเพณีต้องเหนือเขาก็บ่ค่อยได้ยินเนาะอาตมาเป็นละอ่อนกับบ่จ้าหันเปิ้นปาธรรมนะ อันนี้มันเป็นประเพณีที่เปิ้นสืบทอดกันมา ต้องเหนือเขาบ่ค่อยได้ให้ความสำคัญ กับวันนี้อย่างสักเท่าใดเนาะเป็นละอ่อนวัด บ่มีในหัวเลย <laughs> มาอยู่กับเจ้าศกแล้วถึงมาโหนะวันตักบาตรนะส่วนใหญ่ก็ไปก็ตะวาเนาะ นะไปตะวาก็ตักบาตรตะวาก็จบละวันนี้ก็บ่ได้ตักแล้วนะตักบาตรก็วันออกพรรษา นะวันเดียว นะวันตักบาตรเทโวก็บ่ได้ทำ โอ้วันนี้ก็กินแกงโฮละถ้าเป็นอยู่วัดบ้านเฮาเนี่ยวัดตังนอกเนี่ยเนาะแต่ว่านี่มันห่อนึ่งจีนไก่ห่อนึ่งปลาเนาะ นะห่อนึ่งสารพัดนะมันกินบ่หมดวันนี้ก็แกงโฮนะ โอ้โห นะเป็นตู้เจ้านี่เนาะนะลำบากนี่แหละ <laughs> ให้ว่าสบายยังตู้ลองมาบวชพอละนะ <laughs> นะประวัติของความเป็นมาในวันนี้นะเปิ้นก็ นะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย หลังจาก ตรัสรู้ เป็นพระพุทธเจ้าพรรษาที่7เนาะ เปิ้นก็ขึ้นไปจำพรรษาอยู่ชั้น นะสวรรค์ นะชั้นดาวดึงส์ แต่แม่เนี่ย นะผู้ที่ให้กำเนิด นะเจ้าชายสิทธัตถะที่ได้มาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย ไปเกิดนะเป็นเทพบุตร เนาะ นะอยู่ชั้นดุสิต เนาะบอกว่าไปโปรดพระมารดาไปโปรดมาถึงตี้นะ คงใจไปโปรดแค่ชั้นลุ่มกว่านะชั้นดาวดึงส์แต่บ่ได้ขึ้นไปจำพรรษาชั้นดุสิตซึ่งนะแม่เนี่ยพระมารดาเนี่ยไปเกิดเป็นเทพบุตรอยู่ชั้นนะชั้นดุสิต เพิ่นบอกว่าพระเจ้านี่จะมองหันประโยชน์เนาะว่าถ้าไปเทศอยู่บนชั้นดุสิตเนี่ยเทวดาชั้นดาวดึงส์เนี่ยบ่สามารถที่จะไปฟังเทศได้นะ ก็เลยเลือกเอาชั้นดาวดึงส์คิดถึงว่าประโยชน์ ของเทวดาชั้นอื่นๆเพิ่นจะได้รับประโยชน์ตัว ก็เลย นะ จำพรรษาอยู่ชั้น นะดาวดึงส์ ซึ่งพระมารดาซึ่งเป็นเทพบุตรเนี่ย จะไปงงนะเทพบุตรนี่คือพระจายนะ เทพธิดานี่ไม่ยิงแต่ไปเกิดแล้วเนี่ยหลังจากที่เป็นแม่ยิงเนี่ยเป็นแม่ของเจ้าชายสิทธัตถะนี่เป็นแม่ยิงเนาะ พอเสียชีวิตไปแล้วไปเกิดเป็นพระจาย นะไปเกิดเป็นพระจายอยู่จันนะจันดุสิตนะจันดุสิตวันที่ไปเทศนั้นนะพระมารดาเนี่ยนะหรือเทพบุตรนี่นะก็ลงมานะฟังเทศอยู่ที่นะจัน นะดาวดึงส์ ฟังแล้วฟังเทศวันนั้นแล้วได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน นะฟังเทศวันนั้นนี่นะบรรลุเป็นพระโสดาบันซึ่งอาตมาก็ยังบ่ค่อยเชื่อเนาะเพราะมีอยู่ครั้งหนึ่งอาตมาอ่านพระไตรปิฎก นะเปิ้นบอกว่าเทวดาเนี่ยบ่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้นอกจากมีร่างกายเป็นมนุษย์เท่านั้น อันนี้ก็เป็นคำสอนของพระเจ้าเหมือนกันแต่อันนี้ก็เป็นคำสอนของพระเจ้าเหมือนกันบอกว่ามาจากพระไตรปิฎกเหมือนกัน นะมันขัดแย้งกันนะ มันขัดแย้งกัน นะซึ่งบอกว่าเทวดาเนี่ย ที่บ่ได้ใจร่างกายเป็นคนเนี่ยบรรลุธรรมบ่ได้ แต่ในที่นี้บอกว่าฟังธรรมแล้วอยู่ในจันสวรรค์จันนะ ดาวดึงส์แล้วฟังแล้วบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเป็นพระโสดาบัน ยังต้องไปค้นคว้าต่อนะเพื่อจะเอามายืนยันกันว่าเอ๊ะเป็นใดถึงอู้บ่ตรงกันเนาะทั้งที่มาจากพระไตรปิฎกเล่มเดียวกัน นะ พอหลังจากนั้นนะก็ลงมา ออกพรรษาเนาะก็ลงมาโปรดนะ เสด็จลงมานะที่นะเมืองมนุษย์เนาะ ก็สามารถที่จะเฮือนะวันนั้นเนี่ยเป็นวันเปิดโลกนะโลกทั้งสามนะวันนี้แหละนะ เปิดโลกทั้งสามบอกว่าจะเป็นเทวดามนุษย์และสัตว์นรกฮื้อคนฮื้อสัตว์แต่ละอย่างเนี่ยได้หันกันวันนะ บอกว่าจะเป็นเทวดาก็หันมนุษย์มนุษย์ก็หันสัตว์นรกนรกก็หันเทวดามนุษย์นะมนุษย์ก็หันเทวดาแล้วก็ นะสัตว์นรกวันนะได้หันกันโอ้ นะคงจะเป็นเรื่องแปลกเนาะถ้าเป็นเรื่องจริงเนาะแต่จริงๆแล้วมันน่าจะเป็นในเรื่องของธรรมาธิฐานนักกว่าเนาะนะวันนี้เนี่ยเราเองได้หันเนี่ยถ้าสัตว์นรกมันก็ตึงบ่มา เนาะนะ <laughs> เทวดาก็มาฟังเทศฟังธรรมมนุษย์อย่างเงี้ยแล้วไผ่ที่มีจิตใจเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเนาะถ้าเทวดาก็เป็นคนที่มีหิริโอตตัปปะเวลายุงมาคบก็บาตบ เนาะแต่ถ้าเป็นมนุษย์เป็นได ก็ยังตบยุงอยู่นี่นะ ถ้าเป็นสัตว์นรกเนี่ยมันต้องอู้ถึงเลยเนาะ อันนี้คือน่าจะเป็นสภาวะธรรมมากกว่าถ้าจะมาอู้แต่ถ้าเราจะมาอู้ตามหลัก ที่ว่านี้แล้วรู้สึกว่ามันจะผิดหัวกันนะ เพราะหนึ่งห้ามอู้ในวงเล่าหนึ่งสอง อย่างพ้องไม่อย่างพ้องหนึ่งห้ามอู้เรื่องศาสนาสองห้ามอู้เรื่องการเมือง <laughs> นะ คำอ่านเนี่ยมันจะหัวตัวกันตุบตับตุบตับเพราะมันค้านแย้งกันเนี่ยในบางส่วนว่าทำบุญหาคนตายได้บางส่วนก็ว่าทำบุญหาคนตายบ่ได้นะเถียงกันไปเถียงกันมาเอาไปมาเป็นได <laughs> หัวตัวกันแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นความเชื่อเนาะแล้วก็หลายๆอย่างนะซึ่งพระพุทธเจ้าก็ใช้หลักธรรม ตัดสินธรรมวินัยนะไว้นะอยู่8ข้อเนาะนะ ถ้าอันไหนที่มันแบบเป็นไปเพื่อการลดกิเลสสิ่งนั้นบ่ใช่ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า นะถ้าจะโอ้หลักธรรมวินัย8ประการเดี๋ยวก็ถือว่า เกินเวลาเดี๋ยวพระเทพโพธิสิทธิ์จะบ่ให้เทศวันหลังแหมละเนาะเอาไว้ตัวอีกก่อนเจริญธรรมทุกคน
สาธุผู้อยู่สูงแล้วก็จะมาโปรดผู้ที่อยู่ต่ำกว่าดังพระพุทธเจ้าโปรดพุทธมารดานะ